ในการทำงาน บริหารคน บางทียากกว่าบริหารงาน ลองยิ้มให้กำลังใจกันบ้าง แล้วมันจะดีขึ้น สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีมีน หรือคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พยากรณ์แห่งแสงดาวกับผมนายจันเจ้า วันนี้เรามาดูกันครับว่าพลังงานของการงานและการเงินในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นด้วยไพ่ใบแรก ราชินีไม้เท้า ไพ่แห่งความมั่นใจ การเป็นผู้นำ และการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์และเป็นจุดศูนย์กลางของทีม ใครๆก็อยากร่วมงานด้วย ไพ่ใบนี้ยังบอกว่าคุณมีพลังในการจัดการสิ่งต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือการสื่อสารกับผู้คนจะโดดเด่นเป็นพิเศษ สำหรับคนที่กำลังหางานหรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ จักรวาลกำลังเปิดโอกาสให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ต่อมาคือ The Chariot ไพ่แห่งความมุ่งมั่น และการควบคุมทิศทาง ไพ่ใบนี้พูดถึงความสำเร็จที่ได้มาจากความมีวินัยและความตั้งใจ คุณอาจเจอกับอุปสรรคเล็กๆ ระหว่างทาง แต่ไม่มีอะไรที่คุณเอาชนะไม่ได้ ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณของการเดินหน้าอย่างชัดเจน งานที่ต้องใช้ความอดทน การตัดสินใจที่เด็ดขาด หรือการเดินทางเพื่อหน้าที่จะให้ผลดี ด้านการเงินไพ่ใบนี้หมายถึงความสามารถในการบริหารเงินได้อย่างมีระบบ คุณอาจมีรายจ่ายบ้าง แต่ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมอย่างมั่นคง และใบสุดท้าย ราชาเหรียญไพ่แห่งความมั่นคง ความสำเร็จ และผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณกำลังเข้าสู่ช่วงที่ความเหนื่อยที่ผ่านมา เริ่มเห็นผลลัพธ์ ทั้งในงานและการเงิน ผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจอาจเข้ามาสนับสนุน หรือให้โอกาสที่นำไปสู่ความมั่นคงระยะยาว ด้านการเงินนี่คือไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่ง หมายถึงรายได้ที่มั่นคง การลงทุนที่ได้ผล หรือโอกาสทางการเงินที่มั่นใจได้ โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้ของราศีมีนคือช่วงของความสำเร็จจากความตั้งใจ คุณมีทั้งไฟในการทำงาน ความมั่นใจในการตัดสินใจ และพื้นฐานที่มั่นคงพอ จะรับผลตอบแทนที่คู่ควร สัปดาห์นี้คุณอาจเหนื่อยหน่อย แต่ผลลัพธ์จะทำให้ยิ้มออกแน่นอนครับ และก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากฝากถึงเพื่อนๆหลายคนที่ถามกันมามากเลย เรื่องการดูดวงแบบส่วนตัว ตอนนี้ผมกำลังรีบจัดระบบให้เรียบร้อยอยู่นะครับ ขอให้รอกันอีกนิด รับรองว่าไม่นานแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือส่งข้อความติชมกันไว้ได้เลยครับคำพูดเล็กๆ ของทุกคนคือพลังใจสำคัญของผมจริง ๆ แล้วก็ฝากติดตามทั้งช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว และช่องของผมนายจันเจ้าด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปด้วยกันบนเส้นทางของแสงดาว และพลังงานดีๆ แบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า นายจันเจ้า สวัสดีครับ